วันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะมิวกี้จะมาเป็นแม่ค้าขายแบรนด์เนมค่ะเนี่ยค่ะแอร์มง Hermès ตรงเนี้ยมีหมดเล
สวยมาก
ยร้านนี้เขามีทุกอย่างที่เป็นแบรนด์เนมใบนี้ลดมากแม่ลดมากใบนี้บอกเลยนะคะว่าถ้าไม่
ผู้ช่วย
F มิวกี้ F เอง
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นไม่เอา อิงให้ไปเลยในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แกพูดอะไรอ่ะแกพูดอะไรออกมาแกพูดผิดปะเนี่ยสวัสดีค่ะกลับพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็สู้ซ่าอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะมิวกี้จะมาเป็นแม่ค้า
เอ้ย ขายอะไรดีวันนี้ขายอะไรดีคะ
ขายแบรนด์เนมค่ะ
เออ
วันนี้เราอยู่ที่เดิมที่ I love you brand name เพราะเขาบอกอะไรรู้ปะหลังจากที่เรารีวิวไปอ่ะคนตามมาสนั่นตามมาไม่หยุดคลิป
ว่าอะไร อ่ะ
on air ไปหลายเดือนแล้วคนก็ยังตามมาเราก็เลยนึกคอนเทนต์นี้ได้ว่างั้นเรามาเซอร์ไพรส์แฟนๆเราดีกว่าในไลฟ์วันนี้น้องอิงเขามีไลฟ์เราก็เลยขอเข้ามาร่วมจอยด้วยแล้วเรามาดูกันว่าแฟนคลับเรากับเราใครจะได้กระเป๋ามากกว่ากัน
เออ เออไลฟ์เองซื้อเอง
ว่า
แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เคยรอด
ไหนๆก็มาแล้ว อยากเห็นขั้นตอนการไลฟ์ของคุณอิง เพราะได้ข่าวว่าฮอตฮิตมากเลย
เฮ้ยเราอยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่าของพวกเราอ่ะขนาดเราไลฟ์เรายังมีหลังบ้านสามคนสี่คนอะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะว่ามันจะต้องคนนึงตอบไลน์คนนึงเช็คของมันเยอะนะเอออ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของ
ใช่ อ่า คอมเมนต์ อืม
I love you brand name เนี่ยเขา official เป็นยังไงมันจึ้งมันปังหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราแอบมาดูกันก่อนว่าแบบวันนี้คร่าวๆมีอะไรกันบ้างมือของเขาเติมกันสนั่นกันเติมกันฉ่ำแกดูดินาฬิกาจะบอกเลยนะคะแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีหน้าร้านแต่เวลาเขาไลฟ์ทีเนี่ยหลักร้อยชิ้นนะคะแกอ่ะไม่ได้ไก่กาไม่ได้รุ่นแบบอะไรฉันเล็งเรือนนี้ว่ะเนี่ย
ใช่ ใช่ โอ้ โอ้โห ทำไมถึงถูกใจร้านนี้คะ เห็นมาบ่อยบ่อย
คือถูกใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นน้องอิงอ่ะก็คือรู้สึกถูกชะตาเวลาเขาพูดเขาจะบอกเราเลยว่าเออใบนี้มันมี condition ยังไงเออน่าซื้อไหมไม่น่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเรารู้สึกว่าเออเราชอบเขารู้อยู่แล้วว่าคนอย่างเรามาหลอกง่ายแต่เขาก็ไม่ทำเนี่ยแล้วอันนี้กูคุยมึงสายตากูไม่หยุดแล้วหยุดมองของตอนนี้คือแบบ Hermès นะคะเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เขาเข้ามาไลฟ์เราอะเราจะไม่ได้มานั่งตรงนี้แล้วนะมันจะเป็นของเจเจแล้วนะเห็นปะมีหมดเลยอะดูหลุยนี่ดิเห็นปะแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะน้องๆจะบอกว่านาฬิกาที่ราคาดีๆเนี่ยเนี่ยค่ะแอร์มง
อ๋อ เออ ใช่ มองไปเรื่อย
Hermès ตรงเนี้ยมีหมดเล
สวยมาก
ยพวกมึงก็ชอบไม่ได้แค่กูอยากมาทำงานร้านนี้มากร้านนี้เขามีทุกอย่างที่เป็นแบรนด์เนมนะคะเพื่อนๆ อ่ะแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน I love you brand name กับอิงกี้
แต่ยาใหม่
วันนี้เราขายกันแบบสบายๆใครอยากซื้อก็ซื้อ
ถ้าไม่อยากซื้อ
ก็ไม่ต้องซื้อ
เออ แต่ว่าถ้าดูแล้วแน่นอนว่าจะต้องอยากซื้อแน่นอนอ่ะตอนนี้พวกเราจะไปสัมภาษณ์แอดมินแล้วนะคะ จะปล่อยให้คุณแม่เขาช้อปปิ้งกันตามสไตล์ก่อน
ไปเถอะ ไปเถอะเดี๋ยวนั่งตรงนี้
หนูให้เวลาพี่ดูของแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้น
ไม่ผิดหวังหรอกเลยคิดแล้วนะตังค์ที่กูจะเสียวันนี้คร่าวๆ <laughs> ซื้อบ้านได้เลย
ปกติในการไลฟ์หนึ่งครั้งเนี่ยมีของประมาณกี่ชิ้นคะ
ถ้าเป็นวันอาทิตย์สินค้าก็จะเยอะหน่อย เราจะเตรียมกันไว้เนี่ยค่ะประมาณ ห้าร้อย ชิ้น เพราะว่าวันอาทิตย์เราจะไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ
ห้าร้อยชิ้นนี่คือขายหมดเลยไหม
ใช่ค่ะ
ที่มีหลักการการคัดของยังไงอะคะ
ก็โดยปกติแล้วทางร้านจะมีการรับซื้อฝากขาย แล้วก็อาจจะมีการส่งพัสดุเข้ามาเป็นไปรษณีย์ แล้วก็จะมีการรับซื้อในตัวกรุงเทพด้วย แล้วก็จะมีหน้าร้านด้วย อย่างวันนี้ก็มีลูกค้าเอาสินค้าเข้ามาขายที่หน้าร้านรังสิตด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะข้างหลังทำอะไรกันนะคะเข้ากล้องอะค่ะ
อะไรมาขอโทษ
เห็นเลยอะ
มันดูของโอ้ก็อย่าโฟกัสสิ
มันเห็นเลย เห็นเลยอะโอเคพี่คะแล้วถ้าเกิดต่างจังหวัดเขาอยากจะขายเนี่ยคือ add ไลน์มาคุยก่อนหรือว่าไงคะ
ค่ะ ก็คือ add ไลน์มาตีราคากับคุณอิงก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ แอท ไซน์ บี ยู วาย ไอ เอ็น จี ค่ะ
คุณอิงก็จะประเมินเองเลยค่ะว่าทีนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่ตกลงราคากันแล้วลูกค้าก็จะส่งสินค้ามาทางที่ร้านให้ทางไปรษณีย์หรือทางเอกชนขนส่งต่างๆมาทางร้านเราแล้วก็จะรับสินค้ามาเพื่อตรวจสอบก่อนที่คุณอิงจะโทรคุยกับคุณลูกค้าที่ส่งของเข้ามา
ทางแมส
แล้วพอมาถึงก่อนไลฟ์เนี่ยพี่ๆมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะก่อนที่เราจะเริ่ม
อย่างตรงนี้ก็ต้องเปิดกล่องแล้วก็ตรวจสอบสินค้าว่าสินค้าที่ได้รับมาเนี่ยค่ะแท้ปลอมยังไง แล้วก็ให้พี่อิงตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ประเมินราคาค่ะ
ไลฟ์กี่วันบ้างคะเวลาไหนบ้าง
ค่ะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงสี่ทุ่ม ส่วนวันอังคารนะคะ กับพฤหัสเราจะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
วันนี้นะคะจะมีสินค้าแบรนด์เนมหลากหลายอย่างเลยนะ จะมีทั้งเสื้อผ้าอ c เซสซอรี่กระเป๋าด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะ
มาแล้ว
วันนี้มีแอดมินมาเพิ่ม staff staff
เอาไหมคะเจ๊เอาวันนี้ไหมคะเจ๊
ช่วยหยิบของหรือช่วยหยิบจะแย่งลูกค้าซื้อหมดแล้วนะคะลูกค้าดูสิ
เจ๊เอาอะไรบอกหนูนะเจ๊
รุ่นนี้รุ่นนี้เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะ
จ้าจ้า รันเวย์แม่รุ่นนี้รันเวย์
เจ็ดแปดหมื่นนะใบเนี้ยนี่นะคะ มีการ์ดอ่อนการ์ดแข็งมาเรียบร้อย ขอลำดับที่สาม แปดหมื่นไม่เอาเจ็ดหมื่นไม่เอาสองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
อะไรนะ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทลำดับที่สามนะ
ขายอะไรวะเนี่ย
กระเป๋าตังคุชชี่ละกันนะคะใบนี้ใบนี้ลูกค้าซื้อมาสองหมื่นปลายๆนะสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด
เราไม่ขายอยู่แล้วเจ๊
ใช่
เก็บค่ะเจ๊ไม่ขาย
<laughs> ช่วยอิงให้
เอา
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
แม่มิวกี้น่ารักตามเพจนี้
แม่มิวกี้น่ารักตามเพจเพราะแม่เลย
เห็นยังแกเห็นอิทธิฤทธิ์หรือยัง
อ๋อนี่พี่กี้เข้ามาร่วมไลฟ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะวันนี้เรามาช่วยน้องอิงไลฟ์แล้วเราก็จะมาช้อปปิ้งด้วย
ใช่ ช็อปไปเยอะมากแล้ว
ใช่ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ละใบนี้ลดมากแม่ลดมากใบนี้เจ๊อะไรเจ๊บอกหนูนะคะเจ๊วันนี้หนูอยากช่วยเจ๊หนูขอแค่เป็นกระเป๋าเป็นนาฬิกาอะไรก็ได้ขอแค่ได้ช่วยเจ๊
ผู้ช่วย ค่ะ
I love you brand name I love you brand name อให้เงียบอย่าให้ไรเงียบ
I love you
เอาหมวกหมวกเหรอ
พัดให้เจ๊ไงเดี๋ยวเจ๊ร้อน
อ่ะต่อไปใบนี้ค่ะใบนี้ ราคาเต็มอยู่ที่หกหมื่นเก้า
แล้ววันนี้
แล้วลูกค้าคือไม่ได้ใช้เลยคือเก็บอย่างเดียวโปโลสามสิบ
เออ
สีเบจคาเวีย
เสียวแค่พูดสเปคก็เสียวแล้ว
อิงให้ราคา สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ
เฮ้ย
ลำดับที่สาม
ขายอะไร
คุ้มมากเลยนะกระเป๋าตังค์ยังไม่ได้เลยนะตอนนี้กระเป๋าตังค์ตอนนี้ สี่หมื่นเก้าพัน แล้วนะอันนี้ สี่หมื่นสี่พัน ได้ใบนี้
ขายเลยเสียวท้องบอกเลยนะคะว่าถ้าไม่ F เมื่อกี้ F เองกระเป๋าใบใหญ่มาก
อันนี้มันกระเป๋าเดินทาง
เออมาเดี๋ยวถือให้เจ๊
ใบนี้เป็นคีปอค่ะปีเก้าสี่มีสายยาวปกติราคาเต็ม แปดหมื่น
แล้ววันนี้เอาไง
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ตายแล้วอิงปิดร้านเถอะอ่ะบาเลนเซียกา
รุ่นนี้เขาขาย resale กัน สองหมื่น กว่าบาทเลยนะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หา
ช็อกไหมอันนี้เป็นทองคำขาว
อ่า
เป็นทองคำขาว บี ศูนย์ ของบูการีของใหม่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะเกือบ สองแสน เองให้ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท
แกฉันเพิ่งไปดูในช็อปมามันหลักแสน
ใช่
เหนื่อยจะพูดตัวนี้ชอบมากถ้าใครไม่ F ฉัน F เองละ
อันนี้อุปกรณ์นะคะ หมื่นห้าพัน ไม่เอารับไปเลยในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เจ
อันนี้ราคาดีมากเลยนะ
ซีรีนี่ตะโกนมากเลยนะ
แล้วอุปกรณ์ครบแบบนี้นะ
เอาไงวะเนี่ย
อันนี้ของใหม่ประมาณแสนกลางๆค่ะมีกล่องมี book
นี่ใหม่หรอ
สภาพดีสภาพดีใช่ไม่ได้ขัดนะสภาพเดิมด้วยมีการ์ดกล่องของเขาเลยด้วย
อาศัยให้ดูเนี่ย
บูการี
ราคาแม่ราคาพูด
สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ
เอ
กล้าพูดเลยราคาน่ารักแน่นอนหายไปเลยประมาณแสนกว่านะบอกแล้วว่ามาช็อปร้านอิงไม่ผิดหวัง
ขาย ลูกน้องจะเป็นลมแล้ว
อันนี้เป็นรุ่น บี ศูนย์
อุ้ยนี่สวยมากเป็นเหมือนกำไล
คือ บี ศูนย์ ของบูการีอ่ะมันจะมีทั้งแหวนทั้งสร้อยแล้วก็ทั้งนาฬิกา
เหมือนซื้อนาฬิกาเราเหมือนได้กำไรอ่ะ
ใช่ราคาไม่ถึง สองหมื่น
โอ้ย
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
อันนี้ราคาดีมากอันนี้ราคาดี
อันนี้เป็นไซส์ L น่ารักเห็นไหมล่ะคิมิโนโตะเข้ากับฉัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวนะแกขาย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหรอ
ใช่
ขายอะไรเขาขายกันสองสามหมื่น
ใช่ใช่ใช่สองหมื่นกว่าบาทอันนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้อยู่ขายได้อยู่อันนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ชนะ
ลำดับที่สาม
ชนะ F
อันนี้นะคะที่คาดผมนะ หมื่นสี่พัน เองให้ราคาน่ารักน่ารัก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ขายอะไร
ที่คาดผมพาด้าอุปกรณ์มีกล่องใบเสร็จมาด้วยนะคะ
โอ้ยจะเป็นลม
อันนี้นะคะเป็นกระเป๋า Hermes นะคะเป็นบัคทองของใหม่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะอันนี้ R นะคะสแตมป์ R ในสี่เหลี่ยมนะมีร่องรอยการใช้งานทั่วไปนะคะ
อ่ะเราพูดสิราคาน่ะคนเขาลุ้นรอกันถึงไหนแล้วเนี่ย
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นไม่เอาอิงให้ไปเลยในราคา หนึ่ง หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แกพูดอะไรอ่ะ แกพูดอะไรออกมา แกพูดผิดปะเนี่ย และนี่ก็คือบรรยากาศการไลฟ์นะคะของ I Love You Brand Name ก็คือจะบอกว่าสนุกมาก
สนุก
แล้วเขาขายดีมาก คือพูดชิ้นไหนชิ้นนั้นไปหมด แล้วคน F กันแบบรัวๆๆๆๆๆๆเลยนะ
อืม
การซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยสำคัญเลยนะคะ ก็คือแม่ค้าเนี่ยจะต้องบอกรายละเอียดลูกค้าเนี่ยให้ชัดเจน
อืม
แล้วคุณอิงเป็นแบบนั้น มีตำหนิตรงไหนอะไรตรงไหน คือรายละเอียดอ่ะมันเป๊ะมากทำให้เวลาเราซื้อเราไม่ต้องมานั่งสงสัยถูกไหมเพราะว่าบางทีเวลาเราซื้อของออนไลน์เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไรนึกออกมาเขาก็จะบอกรายละเอียดอย่างครบเลยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าจะจะเป็นมุก เป็นของอะไรก็ตามเนี่ยเขามีใบการันตี การซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยสำคัญเลยว่าเราต้องซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้วันนี้สนุกมาก
อืม
แล้วฉันก็ ซี เอฟ ของไปเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยที่ฉันได้อ่ะ ของใหม่เลย
โอ้โฮ
Hermès ค่ะ แล้วนี่หมวกกุชชี่สีชมพูน่ารักเกินแก แล้วเขาขายมุกอะแก มุกแท้อะมีใบ cer ด้วยนะมุกเขาอะฉันได้นี่ Franck Muller ค่ะ เพชรแท้
จริงค่ะ
วันนี้นะคะมาชี้เป้าให้ก็คือเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากตามหาของแบรนด์เนมมือสองราคาดีนะคะ ก็ตามมาที่ I love you brand name ได้เลยค่ะ รับรองว่าของแท้แน่นอนสบายใจได้ค่ะ แล้วเขาบอกเลยนะ ว่าอย่ามาซื้ออย่างเดียวมาฝากขายด้วย add ไลน์ add ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วยังไม่หมดถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้
อืม
แล้วแท็กคุณอิงว่าคุณอิงค่ะ พาแม่มิวกี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยค่ะคอมเมนต์แจกให้เลยของแบรนด์เนมห้ารางวัล
เออ โอ้โฮ
แล้วรับรองว่าจะพาไปช็อปแบบฉ่ำทั้งวินเทจร้านดัง
เออ
ร้านราคาถูกราคาดี
ร้านลับ
ร้านลับร้านอะไร
เอ อ
อ่ะอย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้คุณอิงพามิวกี้ไปญี่ปุ่นก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้กลับบ้านละเพราะว่าแบบสบายใจละ กลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ขอบคุณค่ะ